สวัสดีครับ Good morning <laughs> วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่า เวลาจอดรถบิ๊กไบค์ใช่ไหมหรือรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่เนี่ยทำไมจะต้องเอาท้ายเข้าด้วย สังเกตไหมว่าถนนเมืองไทยเราอ่ะ จะเป็นถนนที่ <coughs> โค้งลงแบบนี้ โค้งลงแบบนี้สังเกตไหมครับ เมืองไทยเป็นถนนที่โค้งลงแบบนี้ จะโค้งลงเข้าฟุตบาทนะครับการที่ถนนโค้งลงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลลงไปด้านข้างนะครับ ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมกรุงเทพเนาะ สังเกตไหมถ้าเลนที่ติดฟุตบาทน้ำจะลึก ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เวลาที่เราจอดรถเนี่ยครับถ้าเราเอาหน้า เข้าไป ใช่ไหม จอดรถปุ๊บเลี้ยวซ้ายเอาหน้าเข้าเลยปุ๊บเนี่ย ก็ <coughs> จะทำให้ หน้าเราทิ่มทีนี้เวลาออกจะลำบากนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรานะครับจอดเอาท้ายเข้านะครับ เวลาออกนะครับมันก็จะง่ายกว่า นะครับ เดี๋ยวเข็นรถให้ดูนะครับตอนนี้คือผมจะจอดอย่างนี้ใช่ไหม ว่า ได้ยินไหม <laughs> ฮึบ นะครับเพราะว่าเราออกเนาะเรากำลังออกใช่ไหม เราก็ออกสามารถออกไปได้ง่ายๆเลยใช่ไหมแบบนี้ ใช่ไหมครับออกไปได้เลย เนาะ แบบนี้ ลองเปรียบเทียบดูนะเวลาที่เราสมมุติว่า เราขี่รถมานะครับ เราขี่รถมาแล้วเราแนะนำว่าให้เลยไปก่อน ครับให้เลยไปนะครับ แล้วจอดนะครับจอดเสร็จปั๊บเราลงมาเข็นนะครับ เข็นรถเข้าไปนะครับ เข็นรถเข้าไปแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเข็นรถลงไปนะครับ จะทำให้เราจอด ง่ายกว่าที่จะพยายามนะครับ ที่จะพยายาม ถอยหลังเข้าโดยที่นั่งอยู่บนรถนะครับ ทำไม การที่เรา ฝึกเข็นจึงสำคัญเพราะอะไรลองคิดดูนะครับถ้าเราจอดนะครับแล้วเราไม่ลงนะ เราไม่ลงลองดูนะ จอดเสร็จเราไม่ลงเราอยู่บนรถแบบนี้ อยู่บนรถแบบนี้ใช่ไหมครับเราต้องถอยเข้าอย่างนี้ใช่ไหม มันจะลำบากมากเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้เวลาเยอะด้วย ใช่ไหม เนี่ยเพราะเราลงรถ ไปเข็น จะดีกว่า นะครับ ล เอาลงรถเข็นซะก็ยังจะดีกว่านะครับ ทีนี้ มาดูว่าถ้าเอาหน้าเข้าล่ะแล้วมันจะออกมาจะลำบากไหม นะครับ แล้วว่าถ้าเกิดเราเอาหน้าเข้าบ้างนะครับ เราเลี้ยวมาปุ๊บเอาหน้ารถเข้าเลยนะครับ หน้ารถเลี้ยวเข้าไปเลย ปึ๊บ หน้าเลี้ยวเข้าปั๊บ ครับ หน้าเลี้ยวเข้านะ ปึ๊บ เวลาที่เราออกส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเราที่เข็นรถออกมาจากการที่หน้าเข้าไปด้านในฟุตบาทนะครับเราต้องเข็นรถออกมาซึ่ง ต้องใช้พื้นที่ครับ เยอะ กว่ามากสังเกตครับเราจะออกมาที่ถนนเนี่ยใช้พื้นที่เยอะกว่ามากแล้วมันจะยิ่งยากนะครับถ้าเราพยายามที่จะอะไรครับ คล่อมรถนะครับ คล่อมรถเนี่ยแล้วออกมาถ้าเราคล่อมรถเราหันหลังนะครับแล้วเราออกมาบนถนนเราออกมาบนถนน แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะอันตรายมากเลยนะครับเนาะ ก็ อย่างแรกก็คือที่บอกครับ แนะนำนะครับว่า ให้ ถอยหลังเข้านะครับแล้วก็ลงมาเข็นจะดีกว่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ก็ ฝากเป็น คลิปสั้นๆนะครับ ว่า ถอยหลังเข้านะครับแล้วก็จะสะดวกเวลาที่เราออกนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยเนาะ ไม่เหนื่อยแล้วถ้าเป็นไปได้คือฝึกเข็นครับแล้วเรา ลงมาเข็น เนาะจะง่ายกว่าจอดรถเตะขาตั้งแล้วเราก็ลงมาเข็นเข้านะครับ จะดีกว่า เนาะปลอดภัยไม่พลาดด้วยเพราะว่าถ้าเกิดพื้นที่ที่อาจจะมีกรวดทรายถ้าเกิดเราแบบใช้แค่หญิงปลายเท้าบัลเล่กันอยู่เงี้ย อาจจะพลาดพลาดคว่ำได้นะครับก็ฝากไว้ครับ Riding Clinic นะครับ Ride to Spirit สวัสดีครับ